สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไก่กาสนศรีเลขที่8วันนี้หนูจะมาอ่านหนังสือค่ะ ชาลีเป็นกบที่มีสีเขียวและมีจุดสีเหลืองบนตัว เขามีลิ้นที่ยาวเพื่อใช้ในการจับแมลงมาเป็นอาหาร เขาอาศัยอยู่ใกล้ๆ หนองน้ำ บางครั้งเขาก็ชอบกระโดดลงไปเล่นน้ำ บางครั้งก็ขึ้นมาอยู่บนพื้นดิน เขามีขาที่แข็งแรงเพื่อใช้ในการกระโดด ชาลีเป็นใคร ตอบ ชาลีมีสีอะไร ตอบ ลิ้นของชาลีมีลักษณะเป็นอย่างไร ตอบ ชาลีใช้ลิ้นทำอะไร ตอบ ชาลีอาศัยอยู่ที่ไหน ตอบ สวัสดีค่ะคุณครู